ชน ผมกลับไม่ไหวแน่พี่
เดี๋ยวกูไปส่งมึงเองไอ้จอยขึ้นรถ
โอ้ย
มึงไม่เคยเห็นเหรอที่ตลกเขาเล่นกันนะ
อ๋อมุกขับรถ
ข้างหน้าทางขู่ขาว่ะ โอ้ยไม่ต้องกระเด้งขนาดนั้นก็ได้ รถกูโชคมันนิ่ม
<laughs>
มา แปลอะไร
ไปยมโลก
เฮ้ย ท่านจะเอาเราไปทำไมอ่ะเรายังไม่ได้ตายเลยนะท่าน
คิดดีๆ
ข้างหน้าทางขู่ขาว่ะ ไม่ต้องกระเด้งขนาดนั้นก็ได้รถกูโชคมันนิ่ม
เฮ้ย ไฟแดงพี่เฮ้ยพี่บ่าวไฟแดงกันเหรอพี่
เฮ้ย
เมาแล้วขับ ยมทูตสแตนบายรับทุกราย ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจทุกการเดินทางกรมการขนส่งทางบก